แต่การยุบครั้งนี้เนี่ยนะครับจะไปเหมือนใส่ปุ๋ยเร่งอนาคตใหม่ แปดสิบเอ็ด
ครับ
ก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลย
ครับการหาเสียงไม่สามารถนำไปสู่การล้มการปกครองได้
คิดว่าสุดท้ายปลายทางของก้าวไกลจะเป็นยังไง
เดินมาถึงขณะนี้ ผมเชื่อว่าเขาจะรอด สองกรณี เอาหลักนิติศาสตร์ก่อน หลักนิติศาสตร์ก็คือหมายความว่าการล้มล้างการปกครอง ต้องได้กระทำแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าจะกระทำและจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เอาเรื่องแรกก่อนการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ถือว่าไม่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครอง
ครับ
สองเนี่ยถ้าบอกว่าการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นการล้มล้างการปกครองก็ยังไม่เกิดขึ้น เหมือนบอกว่า จะปีนขึ้นเสาไฟฟ้า สายไฟเสาไฟฟ้าแรงสูง แต่ยังไม่ได้ขึ้น บอกว่าจะขึ้นแล้วยังไม่ได้ขึ้น ก็เข้าข่ายการขึ้นแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเอาตามเนื้อผ้าเนี่ย เอาตามหลักของกฎหมายเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ได้กระทำอย่างที่ผมบอกว่าจะจะวินิจฉัย
ขึ้นแล้วไม่ขึ้น
ทั้งขึ้นและไม่ขึ้นนะครับก็คือว่าเรื่องนี้ยังไม่เกิด ดังนั้นเนี่ยนะครับจะไปบอกล่วงหน้าว่าล้มล้างการปกครองแล้วเนี่ย ผมว่ามันย้อนแย้งกับข้อเท็จจริง ผมเชื่อว่านี่นะครับ หนทางข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดี ไอ ที วี รวมกระทั่งคดีเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยจะรอด
ทั้งสองคดี
ถูกต้องเพราะว่าในส่วนรัฐบาลเนี่ยเอานี่มองในมิติทางการเมืองเนี่ยบัดนี้เนี่ยเขามีเสียงสามร้อยสิบสี่ถ้าปริมเนี่ย นะครับเหมือนกับรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย การยุบก็มีความหมาย แต่การยุบครั้งนี้เนี่ยนะครับจะไปเหมือนใส่ปุ๋ยเร่ง ให้กับทางพรรคก้าวไกลในนามพรรคอื่นใดก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอนาคตใหม่ แปดสิบเอ็ด
ครับ
ก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะครับเกือบเท่าตัวเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ก้าวไกลเติบโตเนี่ยนะครับวิธีเดียวที่จะช่วยเขาได้คือต้องยุบพรรคก้าวไกล
เพราะฉะนั้นประเมินตรงกันข้ามผู้มีอำนาจจึงไม่คิดว่าจะใช้วิธีการนี้อีก
นะครับ ถูกต้องเนี่ยนะครับเพราะกระดานทางการเมืองณขนาดนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าก้าวไกลถูกยุบเนี่ยพรรคที่การเมืองที่จะเดือดร้อนมากที่สุด คือพรรคเพื่อไทยนะ ตัวเลขความนิยมเนี่ยนะครับขึ้นขึ้นของก้าวไกลลดลงของพรรคเพื่อไทยเป็นตัวเลขเดียวกันนะ นะครับถ้าไปยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับไปไกลเลยความนิยมเนี่ยนะครับเดิมระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณพิธาถือว่าตอนหาเสียงเลือกตั้งใกล้กันมาก นะครับเวลานี้ห่างกันมากแล้วนะครับแล้ว แล้วหมายถึงว่าเดิมเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งได้รับความนิยมมากกว่าคุณเศรษฐามากกว่าพลเอกประยุทธ์มากกว่าหลายๆคนหายไปเลยนะครับลงมาจุดที่ต่ำมาก
ตอนนี้หายไป
ดังนั้นกระดานทางการเมือง เราก็มองเห็นว่า นะครับหลักเนี่ยนะครับยุบไปเนี่ยมีแต่โทษจะไม่มีประโยชน์และสร้างแรงกระเพื่อมเพราะตัวเลขเนี่ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญแต่จะไปเพิ่มให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้าในนามพรรคชื่ออะไรก็ได้นะครับบทบทเรียนมันสำคัญอยู่แล้ว
อาจารย์อาจารย์ศิโรตม์นี่คุณจตุพรนานๆจะมองโลกในแง่ดีสักทีนะ <laughs> ปกติแกมองเลวร้ายที่สุดไว้ก่อนนะอาจารย์มองยังไงทั้งในทางกฎหมายและในทางการเมืองสำหรับพรรคก้าวไกล
ก็ผมว่าในในแง่กฎหมายเนี่ยตัวคนที่ยื่นคำร้องนะครับเขาก็บอกแล้วว่าตัวคำร้องของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อหาตรงไหนที่จะทำให้เกิดการยุบพรรคได้นะครับ คุณธีรยุทธ์บอกอย่างอย่างชัดเจนแล้วว่าคำร้องของเขาเนี่ยเป้าหมายนะครับหรือว่าในตัวคำร้องไม่ได้พูดถึงเรื่องการยุบพรรคนะครับแต่พูดถึงแค่เรื่องของการให้พรรคก้าวไกลหยุดกิจกรรมนะครับซึ่งคุณธีรยุทธ์บอกว่าเป็นเรื่องที่ทำผิด
ครับ
ซึ่งก็คือเรื่องของการหาเสียงนะครับซึ่งตอนนี้การหาเสียงก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าในแง่ กฎหมายเนี่ยก็คงจะลากไปสู่ขั้นตอนของการยุบพรรคยากนะครับหรือแม้กระทั่ง การชี้แจงนะครับของทางก้าวไกลเองคุณชัยธวัฒน์เองผมว่ากระบวนการในการออกกฎหมายนะครับอย่างที่คุณจตุพรพูดไว้คือว่าสมมุติเราจะบอกว่าใครล้มล้างการปกครองมันต้องมีพฤติกรรมก่อนนะครับกรณีของการแก้ไขกฎหมายหรือการหาเสียงเนี่ยนะครับจริงๆใช้คำว่าแก้ก็ไม่ถูกเพราะยังไม่ได้แก้ด้วยนะครับเพิ่งเป็นแค่การหาเสียงเองเนี่ยจะบอกว่าการหาเสียงนำไปสู่การล้มการปกครองเนี่ยผมว่า มันไม่สามารถอ้างได้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นการหาเสียงคือการหาเสียงนะครับการหาเสียงไม่สามารถนำไปสู่การล้มการปกครองได้ยิ่งในปัจจุบันนี้เราก็ไม่สามารถพูดได้ว่า สถานการณ์ด้านปัญหาต่างๆที่เคยเป็นเหตุให้คนกังวลเรื่องระบอบการปกครองอะไรต่างๆเนี่ยมันมีประเด็นอะไรในเวลานี้นะครับการหาเสียงไม่มีไม่ไม่ได้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองการเมืองตอนนี้บรรยากาศทางการเมืองก็ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่จะ มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของสถาบันอะไรอย่างที่ช่วงหนึ่งเนี่ยกระแสเรื่องพวกนี้ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าในแง่กฎหมายนะครับจะลากไปสู่การบอกว่าก้าวไกลล้มการปกครองเนี่ยยากนะครับหรือว่า ในแง่กระบวนการเองเนี่ยการหาเสียงมันมันมันจะกลายเป็นการเฉียดไปสู่การล้มการปกครองได้มันก็อาจจะต้องให้กฎหมายเข้าสู่สภาก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีการตีความว่ากฎหมายนั้นเข้าข่ายหรือเปล่าแต่ว่าบันไดขั้นแรกของการเข้าสู่สภามันยังไม่เกิดขึ้นเลยหรือว่าถ้ากฎหมายเข้าสู่สภามันก็ต้องมีการ
ยังไม่เกิดขึ้น
ผ่านสภาในวาระที่หนึ่งนะครับเข้าไปสู่วาระสองเข้าไปสู่วาระสามเข้าไปสู่กรรมาธิการอีกนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกระบวนการทั้งหมดไม่ได้มีอะไรนับหนึ่งเลยดังนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเมื่อก้าวไกลหาเสียงเรื่องนี้เท่ากับจะเป็นการล้มล้างการปกครองเท่ากับจะมีการเสนอกฎหมายนี้ผ่านวาระหนึ่งผ่านวาระสองผ่านวาระสามเนี่ยผมคิดว่าเป็นการจินตนาการเยอะเกินกว่าความเป็นจริงแล้วการคำตัดสินทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
อาศัยจินตนาการเป็นฐานไม่ได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าก็คงประเมินคล้ายๆคุณจตุพรว่า
ในทางกฎหมาย
มันน่าจะไปยากแต่ในแง่การเมืองก็คงคงต้องเป็นประเด็นนะครับเพราะว่า แน่นอนว่าถ้าเกิด ผู้มีอำนาจประเมินแบบคนปกติอย่างคุณจตุพรประเมินก็คือ <laughs> ยิ่งยิ่งยิ่งทำร้ายก้าวไกลก้าวไกลก็จะยิ่งโตจากอนาคตใหม่โดนยุบแปดสิบนะครับก็กลายเป็นก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับรอบหน้าก็คงมีโอกาสจะเติบโตขึ้นอีกอันนี้คือการประเมินแบบมนุษย์ปกติแต่สำหรับมุมมองผู้มีอำนาจซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะสูญเสียวิจารณญาณในการคิดเนี่ยผมคิดว่าผู้มีอำนาจก็ยังมองก้าวไกลเป็นศัตรูอยู่นะครับแล้วก็อะไรที่จะสามารถใช้เป็นอาวุธในการทิ่มแทงก้าวไกลได้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็มีโอกาสจะสูญเสียวิจารณญาณนะครับเพราะว่าผู้มีอำนาจก็เคยยุบไทยรักไทยนะครับเคยยุบพลังประชาชนมาแล้วนะครับดังนั้นก็
ไอ้ที่บอกว่าอันนี้เป็นบทเรียนมาแล้วเนี่ยพูดกันมาตั้งหลายรอบแล้วก็ยังมีอีกอยู่ดีอาจารย์ก็เลยยังไม่คิดว่าเขาจะใช้วิธีการคิดที่แตกต่างจากเดิม
ใช่แล้วก็โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีปัจจัยสำคัญคือบทบาทของพรรคเพื่อไทยอย่างที่คุณจตุพรพูดเอาไว้ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้ก็จับมือกับผู้มีอำนาจบางกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็ ผู้มีอำนาจเองก็ทำท่าเหมือนกับว่าอยากจะใช้เพื่อไทยเป็นเป็นพรรคการเมืองซึ่งจะเอาไปเคาน์เตอร์หรือไปตอบโต้การเติบโตของพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัจจัยเรื่องท่าทีของพรรคเพื่อไทยเป็นปัจจัยเสริมให้ผู้มีอำนาจคิดว่าถ้าเล่นพรรคก้าวไกลคราวนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยอาจจะช่วยปกป้องการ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 ยุบพรรคก้าวไกลได้หรือเปล่าไม่ให้ผลกระเทือนมันลุกลามเกินไปนะครับคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ใหม่ที่ฝ่ายซึ่งอยากยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเขามีพรรคเพื่อไทยเป็นพันธมิตรดังนั้นเราไม่รู้ว่าบทบาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ยในมุมผู้มีอำนาจเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำให้การยุบก้าวไกลมันทำด้วยความมั่นใจขึ้นได้ไหม
ถ้า ถ้ากลับกันในสถานการณ์นี้ที่อาจจะไม่มีสมมติว่าไม่มีเพื่อไทยอยู่ในรัฐบาลวิธีคิดอาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่พอมีเพื่อไทยอยู่ในรัฐบาลด้วยเนี่ย
ครับ ใช่
ความกังวลที่มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์อย่างที่คุณจตุพรบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กังวลขนาดนั้นตรงนี้ที่อาจารย์กำลังอ่านใจคนที่ อาจจะคิดอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย
ใช่ใช่เพราะ
การที่มีเพื่อไทยอยู่ในฝั่งนี้
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยคือเรื่องการเมืองมวลชนนะครับว่าการยุบก้าวไกลจะทำให้การเมืองมวลชนโตแล้วการเมืองมวลชนก็จะยิ่งทำให้ก้าวไกลโตทีนี้มุมผู้มีอำนาจจะคิดแบบนี้ว่างั้นเอาพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาช่วยเรื่องการเมืองมวลชนได้ไหม นะครับให้เพื่อไทยเนี่ยดึงมวลชนกลับมาจากพรรคก้าวไกลได้หรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดทำอะไรกับก้าวไกลไปเนี่ยคงจะมีผลกระทบแน่แต่อาจจะมีบทบาทของพรรคเพื่อไทยช่วยในการดึงมวลชนไม่ให้ไม่ให้ลุกลามขึ้นมานะครับแต่ผมคิดว่าในภาพรวมคงเป็นอย่างคุณจตุพรพูดก็คือว่าในการดึงมวลชนของเพื่อไทยผมไม่แน่ใจว่ายังมีศักยภาพเท่าที่จะเคยทำได้หรือเปล่า
ไม่มากนัก อาจารย์แต่ว่าในทางกฎหมายมันก็มีมุมอย่างที่คุณธีรยุทธ์ก็แนบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี หกสามตอนนั้นที่กลุ่ม
ครับ
นักศึกษาธรรมศาสตร์จัดชุมนุม สิบ สิงหาคมปี หกสาม ใช่ไหมครับแล้วก็มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบัน สิบ ข้อแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็บอกด้วยว่าเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองให้เลิกการกระทำจากข้อเสนอ สิบ ข้อนั้น แล้วปัจจุบันก็เข้าใจว่าผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนำไปสู่การดำเนินคดีอาญากับนักศึกษากลุ่มนั้นด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าจะมาเทียบเคียงกับก้าวไกลเนี่ยก็วันนั้นมันก็ยังไม่เกิดนะเป็นการรณรงค์ให้ปฏิรูปนะ
ครับ
ก้าวไกลจะขอให้แก้หนึ่งหนึ่งสองก็ยังไม่เกิดเหมือนกันแต่ศาลยังเคยบอกมาแล้วว่าเนี่ยคือล้มล้างการปกครอง
ก็เต็มที่ก็ต้องเป็นอย่างที่กรณีคำตัดสินของของของศาลกรณีแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับว่าก็ให้หยุดกิจกรรมดังกล่าวไปหยุดพฤติกรรมดังกล่าวไปนะครับส่วนหลังจากนั้นจะมีการไปฟ้องศาลอาญาหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าต่อให้มีการเอาไปฟ้องก็ต้องเจอคำถามว่าคุณจะเอาเรื่องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเกิดที่หลังการกระทำเนี่ยมาบอกว่าไอ้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อนแนวคำวินิจฉัยเนี่ยเท่ากับเขาผิดเนี่ยผมว่ามันจะลำบากเพราะกฎหมายมันไปตีความย้อนหลังไม่ได้ณเวลาที่มีการกระทำนั่นคือการหาเสียงในกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับหรือว่าในการปราศัยเรื่องปฏิรูปสถาบันของนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยณเวลานั้นคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เกิดเมื่อคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เกิดเนี่ยเมื่อคดีไปสู่ศาลอาญาเนี่ยนะครับจะบอกว่าการกระทำซึ่งเกิดก่อนคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
เหมือนกับเขารู้อยู่แล้วอะไรแบบนี้
มันไม่สามารถบอกอย่างนั้นได้เพราะคำตัดสินศาลมาจากหลังการกระทำของเขาแล้วเราไม่สามารถเอาคำตัดสินศาลที่เกิดขึ้นที่หลังในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปเอาผิดย้อนหลังทางอาญากับการกระทำซึ่งเกิดก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยได้